หน้าที่ obligation เป็นสิ่งที่บังคับให้บุคคลนั้นต้องกระทำหรืองดเว้นการกระทำตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ซึ่งบุคคลจะมีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญดังต่อไปนี้นะครับ 1. พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ 2. ป้องกันประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ของชาติ และสาธารณสมบัติของแผ่นดิน รวมทั้งให้ความร่วมมือในการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยนะครับ 3. ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 4. เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ 5. รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ 6. เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น และไม่กระทำการใดนะครับที่อาจก่อให้เกิดความแตกแยกหรือว่าเกลียดชังกันในสังคมนะครับ 7. ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง หรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นสำคัญนะครับ 8. ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ รวมทั้งมรดกทางวัฒนธรรมนะครับ 9. เสียภาษีอากรนะครับตามที่กฎหมายบัญญัติและ 10นะครับไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนในการทุจริต และก็ประพฤติมิชอบทุกรูปแบบนะครับ